น้องขอติดฟิล์มกันรอยเอาที่ดีสุดแพงสุดเลยน้อง
อย่าเลยพี่
เฮ้ยน้องดูทอง
มันไม่ใช่เรื่องเงินพี่มีลูกค้าเดือนก่อนมาติดตัวแพงสุดไม่กี่เดือนก็กลับมาลอกแล้วเปลี่ยนใหม่
เพราะว่าเขาไม่ชอบ
เพราะที่บ้านไฟไหม้
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอ
ไม่จริงหรอกพี่ เพราะมันไม่เหมาะกับการใช้งานที่ดีสุดไม่มีแต่เหมาะสุดแนะนำได้
อืมงั้นแบบไหนที่แนะนำ
หนูต้องถามก่อนพี่ขับแบบไหนขับปกติหรือออกต่างจังหวัด
ฮะมันเกี่ยวด้วยเหรอ
Very important เพื่อการเลือกฟิล์มกันรอยต้องดูที่การใช้งาน
พี่ขับในเมืองต้องเลือกฟิล์มแบบไหน
ถ้าขับในเมืองก็เจอสะเก็ดแบบทั่วไป แนะนำฟิล์มที่หนาไม่เกิน สองร้อย ไมครอน เรามี Green Gold Bright Lux Double Shine
อืมแล้วออกต่างจังหวัดล่ะ
หนูแนะนำฟิล์มที่หนาถึงหนาหนา เพราะแรงกระแทกสะเก็ดหินค่อนข้างแรง ติดฟิล์มบางไปก็อาจทำให้ถึงสี ถ้าไม่ถึง สองร้อย ฟิล์มอาจกันไม่ค่อยได้
แล้วฟิล์มหนาๆของน้องมีอะไรบ้าง
ถ้าเกิน สองร้อยของหนูมี สาม ซีรีส์ Platinum Diamond และ Diamond Extra สามตัวนี้มีความหนาเกิน สองร้อย ไมครอน
งั้นพี่เอาหนาสุดแพงสุดรอบคันเลย
เดี๋ยวก่อนพี่มีอีก สาม เรื่องที่ควรรู้ หนึ่ง คือเรื่องวัสดุที่ผลิตจะส่งผลให้ความใสและความยืดหยุ่นต่างกัน สอง คือเรื่องการต้านมลภาวะ มีแบบ hydro และ oleophobic และเรื่องสุดท้ายที่มีความสำคัญ ก็คือการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเอง มีแบบใช้ความร้อนที่เรียกว่า heat healing และ instant ที่ไม่ต้องรอความร้อน
ตามนั้นเลยน้องจัดไปรอบคัน
อยากติดฟิล์มกันรอยต้อง Navaporn Shop รับประกันคุณภาพตั้งแต่ สองถึงห้า ปี อยากติดฟิล์มกันรอยต้อง Navaporn Shop มาที่เดียวมีให้เลือกถึง แปด ซีรีส์ อยากติดฟิล์มกันรอยต้อง Navaporn Shop เลือกฟิล์มไม่ถูกมีแอดมินแนะนำให้ฟรี อยากติดฟิล์มกันรอยต้อง Navaporn Shop เคลือบแก้วพ่นกันสนิมเขาก็มี เข้ามาพูดคุยปรึกษากันก็ได้ ที่ร้าน Navaporn Shop หาดใหญ่ เพื่อเลือกฟิล์มที่ได้มาตรฐานและถูกใจ อย่าลืม Navaporn Shop เมื่อคุณอยากปกป้องรถนะจ๊ะ